สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการหาค่าสูงสุดต่ำสุดนะของรูปทรงเรขาคณิต การหาพื้นที่มากสุดของสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนบในวงรีหรือวงกลม เรามีวงรีหรือวงกลมอยู่หนึ่งวง อยากจะรู้ว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่แนบในวงกลมหรือวงรีนี่นะพื้นที่มากสุดมีค่าเท่าไหร่ อันนี้เป็นสมการวงรีนะสมมุติว่า A มากกว่า B นะแกน A ยาว สอง เอ แกนโทยาว สอง บี สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนบในวงรีนะสี่เหลี่ยม A B C D พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ A B คูณกับ A D A B X ลบ x ความยาวก็ สอง เอ็กซ์ Y ลบ y ความยาวก็ สอง วาย มันพื้นที่สี่เหลี่ยม A B C D ก็คือ สี่ เอ็กซ์ วาย จัดรูปกันนะ x ส่วน A y ส่วน b แล้วก็คูณด้วย เอ บี ค่าเท่าเดิม ยกกำลังสองทั้งสองข้าง แต่นี้โครงสร้างนี้เนี่ยนะเราก็เขียนใหม่เป็น square root แล้วทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้ก็อันเดิมนะ เพียงแต่ว่าจะให้เห็นโครงสร้างว่าจากตัวนี้มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับอ้างอสมการเลขคณิตเรขาคณิต แต่นี้เป็นสมการวงรีมีค่าเป็นหนึ่งจัดรูปแล้วก็จะได้ว่าพื้นที่ยกกำลังสองมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่ เอ กำลังสอง บี กำลังสอง ถอดรูททั้งสองด้านก็แปลว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมตัวเนี้ยมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง เอ บี นั้นก็มีค่ามากสุดเท่ากับ สอง เอ บี นั่นเอง อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของอสมการเลขคณิตเรขาคณิต พื้นที่สี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับ สอง เอ บี พอดีนั่นน่ะเกิดตอนที่ x ส่วน a เท่ากับ y ส่วน b เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง วันนี้เราก็ได้ว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนบในวงรีมีพื้นที่มากสุดเท่ากับ สอง เอ บี ต่อไปมองเป็นสมการวงกลมเนี่ยสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม เคยบันทึกคลิปไว้แล้วว่าต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ตอนนี้เราประยุกต์ใช้สูตรเมื่อกี้นี้ A คือ R B คือ R เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง อาร์ กำลังสอง มีค่าเท่ากับ สอง อาร์ กำลังสอง พอดีเกิดตอนที่ x ส่วน r เท่ากับ y ส่วน r เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง นั่นคือ a x กับ y มีค่าเท่ากับ r ส่วนรูทสอง อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของอสมการเลขคณิตเรขาคณิตช่วยในการหาค่าพื้นที่มากสุดของสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมหรือวงรี ยังมีคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการหาค่าสูงสุดต่ำสุดของรูปทรงเรขาคณิตติดตามคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ